สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มฟิล์มนะคะ จะมาตอบคำถาม Q and A นะคะ อี พี ที่สองค่ะ
โอ
สอง สอง สอ้ง สอง
สอง
เดี๋ยวไปดูคำถามแรกกันเลยนะคะ คำถามแรกก็คือ แล้วฟิล์มลืมบอกว่าจะไม่เอาคำถามซ้ำกับ อี พี หนึ่งนะ
โอ
คำถามแรกก็คือพี่ฟิล์มน้องฟิวส์นะคะ
้
นามสกุลอะไรคะ
นามสกุลเจริญหิรัตสกุล
ใช้นามสกุลเดียวกันนะคะ ทั้งสองคนเลย คำถามที่สองนะคะก็คือทำไมพี่ฟิล์มอายุสิบสี่ทำไมอยู่มสามคะ เพราะว่าฟิล์มนะคะเกิดต้นปีนะคะ ก็คือเกิดเดือนมกราคมสองห้าสี่ห้านะคะ ก็เลยอายุสิบสี่และอยู่มสาม
โอ
เป็นคำตอบที่ชัดเจน
้
<laughs> คำถามที่สามนะคะก็คือทำไมพี่ฟิล์มถึงดัดฟันคะ
น้องฟิวไม่รู้ค่ะ
ฟิล์มรู้นะคะ เพราะว่าฟิล์มฟันซ้อนด้านบนตรงนี้ แล้วก็ฟันเกด้านล่างนะคะ ก็เลยดัด ใช่แล้ว ฟิล์มถึงได้ดัดนะ ไม่ใช่แบบอยู่ดีๆแล้วดัด คือฟิล์มไม่ได้อยากดัดอยู่แล้ว คือฟันซ้อนเลยดัดนะคะ คำถามต่อไปก็คือ พี่ฟิล์มน้องฟิวชอบกีฬาอะไรคะ
กีฬาสี
ไม่ใช่สิ กีฬาที่แบบว่ากีฬา
กีฬาสีไง
ไม่ใช่
กีฬา กีฬา
วิ่งอ่ะเธอ วิ่งเลย
ใช่ใช่
จะได้ผอม ฟิล์มนะคะ ชอบวอลเลย์บอลค่ะ เป็นคนชอบใช้แรงนะคะ
โอ้
ใช่ คำถามต่อไปนะคะ ก็คือ พี่ฟิล์มน้องฟิวอยากจบมอะไรคะ ให้น้องฟิวกันเลย
มปลาย
มม้าค่ะ <laughs> ฟิล์มอยากจบมหกสี่ แล้วก็ต้องขึ้นมหาลัยต่อ คำถามต่อไปนะคะ พี่ฟิล์มใช้กล้องตัวแรกที่ทำคลิปคือกล้องตัวไหนคะ
กล้องโทรศัพท์
ใช่ กล้องโทรศัพท์ ใช่ใช่ใช่เป็นคำตอบที่ถูกนะคะ คำถามต่อไปก็คือ พี่ฟิล์มน้องฟิวหนักเท่าไหร่คะ
น้องฟิวหนักสามสิบหก
ของฟิล์มก็หนัก สี่สิบห้า นะคะ อุ้ย ห่างกันนิดเดียวเอง น้องฟิวจะหนักเท่าฟิล์มแล้ว อุ้ย น่ากลัวจริงๆเลย คำถามต่อไปนะคะ พี่ฟิล์มใส่เสื้อเบอร์อะไรคะ
ถามน้องฟิวได้ไหมอ่ะ
<laughs> น้องฟิวประมาณไซส์ S ใช่ไหม ไซส์เด็ก
ใช่แล้วก็ใส่เลขที่สามสิบหก
ของฟิล์มเสื้อนักเรียน สี่สิบแปด นะคะ แล้วถ้าเป็นไซส์ก็ประมาณไซส์ S ไซส์ M ก็ใส่ได้
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มใส่เลขที่ตัวเองไว้เนี่ยสี่สิบแปด
ใช่ คำถามต่อไปนะคะ พี่ฟิล์มร้องเพลงอ้าวให้ฟังหน่อย อ้าวเฮ้ยแค่นั้นแหละ <laughs> ได้แค่นี้
อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะแล้วก็จุดจุดจุด
นี่นะ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันดีกว่า เพลงอ้าว <laughs> คำถามต่อไปนะคะ วันนี้มีความสุขไหมคะ มีค่ะ ได้มาตอบคำถาม
ไม่
Q and A ใช่ไหมน้องฟิว
ใช่แล้วก็อ้าวเฮ้ย
เย้ เหมือนใช่เวลาไหมเนี่ย คำถามต่อไปนะคะ พี่ฟิล์มน้องฟิวรู้จักเด็กจิ๋วได้ยังไง เคยติดตามเด็กจิ๋วก่อนที่จะทำคลิปนี้อีกนะแบบ
อืม
ติดตามก่อนที่ฟิล์มจะมี channel ใช่ไหมแล้วสุดท้ายเราก็มารู้จักกันนะคะตอนนั้นเจอกันในงานหรือเปล่างานเซย่าช็อปใช่
อืม
แล้วก็เจอกับน้องเด็กจิ๋วแล้วก็สนิทกันเลยนะคะ
อืม
คำถามต่อไปนะคะก็คือ พี่ฟิล์มขับรถเป็นไหม
ไม่เป็น
เป็นค่ะขับรถจักรยาน
อ่ะ ยนต์
จักรยานอะ
ตอนนั้นเห็นพี่ฟิล์มปั่น เห็นพี่ฟิล์มขับรถอยู่นี่
อ๋ออันนั้นแม่ให้ขับเล่นๆแต่ก็ขับได้นะ
ตอนนั้น <laughs>
คำถามต่อไปนะคะพี่ฟิล์มน้องฟิวเป็นติ่งเกาหลีวงอะไร
คืออะไรอ่ะ
กาฟิลไม่รู้จักแค่นี้ก็รู้แล้วนะคะว่ากาฟิลไม่มีติ่งแต่ฟิล์มมีมีอะไรนะมี ก็อตเซเว่น มี เอ็กโซ มี บี ที เอส นะคะแล้วก็ อะไรนะวงผู้หญิง Exit ปะอ่านชื่อไม่ออก
อ๋อหนูมีหนูมีหนูมี
ฮะ
โยชิจินเพลงของโยชิจินหนูรู้หมดเลย
ไม่ใช่ติ่งเกาหลีสิไม่ใช่แบบอย่างนั้นดิโอ้โหกาฟิลไม่รู้เรื่องฟิล์มมาติ่งแบมแบมนะ
อ่ะ คืออะไร
ก็อตเซเว่น ชอบมากเลยครึ่งไทยเนี่ย <laughs> คำถามต่อไปนะคะพี่ฟิล์ม หมาอยู่กลางถนนฝั่งหนึ่งเป็นงานแต่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นงานบวชหมาจะไปงานไหน ไปงานบวช
อืม ไปงานแต่งงานเพราะว่าแต่งงานดีกว่างานบวชเพราะงานบวชมันเศร้าเดี๋ยวหมาร้องไห้
ทำไม แต่งานบวชมี มีอาหารให้หมากินด้วยนะ
งานแต่งก็มีเค้กเบลเลอร์เตอร์เลย แล้วเห็นได้ความค่ะ
ใครคนถามเนี่ย ถ้าน้องได้ยินคำตอบพี่แล้วน้องก็บอกด้วยนะว่าทำไมหมาถึงไปสองงานนี้หรือว่าไปงานไหนสักที่เนี่ยงานบวชหรืองานแต่งอะ
งานแต่ง
เออช่างมันเถอะไปดูคำถามต่อไปเลยแล้วกันพี่ฟิล์มน้องฟิวชอบสัตว์อะไรฟิล์มชอบน้องแมวนะคะกับน้องหมา
น้องฟิวชอบทุกอย่างนะ
เจองูก็กรี๊ดละ
อะไรเหรอ
คำถามต่อไปนะคะพี่ฟิล์มน้องฟิวอยากไปเที่ยวประเทศอะไรที่สุด
ประเทศเกาหลี
เช่นกันค่ะแล้วก็อยากไปสิงคโปร์ด้วย
<laughs> อยากไปญี่ปุ่น
อยากไปดู lion อะอะไรนะน้องเสือที่พ่นน้ำพุออกมา
ไลออนเทล
คำถามต่อไปนะคะพี่ฟิล์มห้องนอนมีอะไรบ้างคะมีอย่างเดียวก็คือที่นอนค่ะ
ไม่ไม่ใช่มีหมอนมีตุ๊กตา มีหน้าต่างมีประตูมีห้องน้ำ แล้วก็มีผ้าห่ม
เอาหลักๆสีต้องมีที่นอน <laughs> คำถามต่อไปนะคะพ่อแม่ไม่ทำงานแล้วเอาเงินมาจากไหนคะก็พ่อแม่นะคะมีกิจการส่วนตัวค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วคำถามต่อไปนะคะพี่ฟิล์มรวยไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่นะก็พออยู่พอกินมีใช้ ประมาณนี้คำถามต่อไปนะคะ
<laughs>
ทำไมพี่ฟิล์มน้องฟิวไม่อยู่โรงเรียนเดียวกันคะ ตอนแรกตอนฟิล์มอยู่ประถมใช่ไหมอยู่โรงเรียนเดียวกันกับน้องฟิวคือสารศาสตร์สุขสวัสดิ์แล้วทีนี้ฟิล์มต้องขึ้นมต้นก็คือมหนึ่งก็เลยย้ายมาอยู่สวนกุหลาบนะคะเพราะว่าสวนกุหลาบมีมหนึ่งถึงมหกก็อยู่ที่นั่นทีเดียวเลยยันจบเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องย้ายบ่อยๆคำถามต่อไปนะคะพี่ฟิล์มมีสกุชี่แลกี่ชิ้น
สองสามชิ้น
เกินเกิน
สิบ
มีเค้กก็สามแล้ว มีอิตาเลียนก็เยอะอะคือประมาณสิบกว่าชิ้นได้ ใช่ คำถามต่อไปพี่ฟิล์มชอบผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
หมายถึงชอบเป็นเพื่อนหรือชอบเป็นอะไร
ชอบเป็นแฟนใช่ไหม ใช่ คือฟิล์มลงรูปใน ไอ จี กับเพื่อนไง เป็นผู้หญิง แล้วเด็กๆถามว่านี่แฟนพี่ฟิล์มเหรอคะ งงเลยเพื่อนผู้หญิงกลายเป็นแฟนเฉยเลย
อืมไม่ใช่
ฟิล์มต้องชอบผู้ชายสิ
ผู้ชาย
ผู้ชาย <laughs> คำถามต่อไปนะคะ ทำไมพี่ฟิล์มถึงดัดฟัน ถามไปแล้วนี่ ตอบไปแล้ว เอาใหม่ หาคำถามต่อไป พี่ฟิล์มน้องฟิวกลัวผีหรือเปล่า เพราะอะไร
น้องฟิวกลัวค่ะเพราะว่าที่โรงเรียนใช่ไหมน้องฟิวกับเพื่อนชอบพูดเรื่องผีกันก็เลยกลัว เพราะว่าที่โรงเรียนตอนเที่ยงใช่ไหมน้องฟิวได้ยินเสียง
เปล่าเพื่อนกลเปล่า
น้องฟิวก็เลยกลัวตั้งแต่ตรงนั้น แล้วก็ที่ห้องเรียนวันนี้น้องฟิวก็ได้ยินว่าช่วยด้วย
เปล่าก็ฟิวอะเอาเก้าอี้ทับขาเพื่อนเปล่าช่วยด้วยเจ็บขาอะไรอย่างงี้เปล่า
ไม่ใช่ละ
ฟิล์มก็กลัวนะมันดูแบบหลอกหลอนดีอะ
แต่เป็นคนเชื่อว่าผีไม่มีในโลกแต่น้องฟิวคิดว่ามี
เจอกันคืนนี้เจอกันคืนนี้นะคะคำถามต่อไปพี่ฟิล์มพาพ่อมาเที่ยวพัทลุงได้ไหมคะ
อะไรล่ะ พัทลุงจังหวัดใต้ป่ะ
ต้องบอกว่าให้พ่อพาพี่ฟิล์มมาเที่ยวพัทลุงได้ไหมคะไม่ใช่ว่าฟิล์มพาพ่อไปเที่ยวสิฟิล์มไปไม่เป็นต้องให้พ่อพาไปเพราะว่า
พั
บ้านเกิดพ่ออยู่พัทลุง
พัทลุงภาษาใต้
พูดพูดพูด
รวยไหม
รอยอย่างหุ่ง
อีก วัดดีค่ะฟิวค่ะ
วัดดีค่ะฟิล์มค่ะ
เดี๋ยวฟิวกับฟิล์มจะไปจังหวัดพัทลุง
ตบมือสิคะรออะไรตบมือตบมือคำถามต่อไปนะคะทำไมพ่อถึงใจดี พ่อไม่ใจดีพ่อโหดพ่อโหดจริงๆพ่อบอกว่าถ้าจะ
พี่ค่ะ พี่รู้ได้ไง
ใช่พี่น้องดูได้ไงคะคือพ่อฟิล์มโหดนะจะซื้ออะไรต้องแบบว่าวิเคราะห์ให้ดีก่อนจะซื้อ อย่างเช่นสกูชี่เงี้ยเห็นซื้อเยอะๆคือแบบฟิล์มก็ต้องเลือกนะถ้าอยากได้จริงๆถึงจะซื้อ คำถามต่อไปน้องฟิวทำอาหารตอนปออะไรคะ
ไม่เคยท
ทำเป็นก็มาม่าค่ะ
ำมาม่า
คำถามต่อไปนะคะพี่ฟิล์มชอบก็อตเซเว่นไหมคะชอบค่ะติ่งก็อตเซเว่นนะคะโดยเฉพาะแบมแบม
น้องเฟยก็มีติ่งนะคะ
ติ่งอะไร
ก็ซิลล่า
เขามีแต่ก็อตเซเว่น คำถามต่อไปน้องฟิวทำไมสะสมโปเกมอนคะ
เพราะว่าน่ารัก
น้องฟิวชอบโปเกมอนเพราะว่าเพื่อนผู้ชายในห้องชอบเอามาเล่นกันเป็นตัวๆอย่างเงี้ยแล้วสักพักก็บอกให้แม่ไปซื้อที่สำเพ็งนะคะแล้วก็ได้เลยสะสมไปเรื่อยแล้วก็เล่นกินกับเพื่อนกินไปกินมาสุดท้ายน้องฟิวชนะ
เดี๋ยวอ่ะ
มีการ์ดมีสมุดคู่มือพร้อมโปเกมอนก็มีตั้งสิบกว่าลูกเอาไว้ปาหัวฮีโร่ คำถามต่อไปนะคะ พี่ฟิล์มเก็บเงินซื้อสกุชี่เองหรือเปล่าคะ
ไม่
ไม่ค่ะคือฟิล์มก็อยากจะเก็บนะแต่แบบ สุดท้ายบอกเดี๋ยวพ่อซื้อให้โอเคค่ะตามนั้นค่ะ เงินฟิล์มก็ส่วนใหญ่จะไปอยู่กับเรื่องกินมากกว่านะคะกับเรื่องเสื้อผ้า อย่างเช่นเนี่ยโปเกมอนอย่างเงี้ยฟิล์มก็เอามาใหม่อีกแล้วได้ตัวใหม่อีกแล้ว
แล้วตัวไหนอ่ะ
นี่ไงโปเกมอน
เสื้อโปเกมอน
ที่ฟิล์มเห็นล่างๆก็เป็นคำถามซ้ำๆของ อี พี ที่หนึ่งหมดแล้วนะ อี พี สองก็หมดแล้ว
หมดแล้วนะ
แต่ดูจากท่าทางเพื่อนๆน่าจะมาถามอีกเรื่อยๆนะคะอาจจะมี อี พี สาม สี่ ห้าอีกก็ได้นะคะ
โอ
แล้วก็สำหรับคลิปนี้ฟิล์มกับฟิวก็ตอบคำถาม
้
Q and A ครบแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะมีทั้งหมดสามสิบข้อ
ประมาณสามสิบกว่าคำถามนะคะใช่แล้วแล้วฟิล์มฟิวนะคะก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก็ถามกันมาได้เรื่อยๆนะคะแต่ว่าฟิล์มกับฟิวจะไม่เอาคำถามซ้ำนะจะเอาคำถามใหม่ๆมาตอบอีกเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ บาย